หลายอยู่เด้อหญ้าหาสิบกว่ามัด เดี๋ยวเอาไป ไปได้บ่ดิคือหลายแท้ ขั้น ขั้นหนึ่งขนาดจ้างไปแล้ว
เดียดสิตาเด้ หาเหล็กมันหลุดมันหยังขาด อันตรายอยู่เลย เอาเสือกคุ้ยมันจะบ่อันตราย
มัดบ่เป็นคือหมู่ แต่ว่ามีมาอยู่หักมัดบ่ได้
ตัวนี้ปัญหามัน ขาดมันยืด อันตราย ขาตั้งมัน ขาตั้งมันสิคล้องตีนเลย บ่ถอยเข้ามาเลย
ฮะ บอก เสียบมันใส่เอา หนักอยู่เด้อเรือก็หนักเด้อพี่น้องเอ้ย
หญ้ายิ่งยาวยิ่งหนัก
อืม
แห้งเป็นล่ำแห้งหนัก ไปเฮ็ดพ่วงคือเขา
ห่วงอยู่ เอาพ่อทองจะเข็ดหยัง ว้า อายเลย
ยิ้มได้ไหมล่ะบ๊ายบาย
เอาไปละไปละไปละไปขายไปหา
ไปแล้วครับ เอาไปหาลูกค้านะครับ เป็นหญิงแกร่งอีกหนึ่งคนนะครับเป็นน้องสาวนะครับ อันนี้คือ วิถีชีวิตของ คนปลูกหญ้าขายนะครับ ตอนเช้า มาเกี่ยว นะครับมาหดน้ำมาใส่ปุ๋ย นะครับตอนแรกคันมีลูกค้ามากอะมาเกี่ยวนะครับ แดดก็ต้องเกี่ยวฝนก็ต้องเกี่ยวนะครับ มื้อนี้อากาศ ร่มรื่นนะครับ บ่มีแดดเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ก็เลยเฮ็ดให้อากาศเย็นสบายนะครับ ต้นไม้ก็สดชื่นนะครับ คนก็สดชื่นหญ้าก็สดชื่น อ่าดูนะครับตรงนี้คือ แปลงที่เราเก็บเกี่ยวไปแล้วเมื่อ สองวันที่แล้วนะครับเขาก็จะเริ่ม แตกยอดขึ้นมาใหม่ ยิ่งได้ปุ๋ยยิ่งได้ฝนนะครับก็จะแตกขึ้นมาเร็วนะครับ เริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ นอกจากแตกยอดขึ้นมาใหม่เขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาใหม่ด้วย นะครับกอหญ้าของ หญ้ากินนี่ ก็จะขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจากกอเล็กๆจากหนึ่งต้นก็จะกลายเป็นสองต้นสามต้นเป็นสิบต้น แปลงนี้ปลูกเมื่อ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้หกสิบหกกับห้าปีนะปลูกได้ห้าปีแล้วนะครับ เก็บเกี่ยว ไปเรื่อยๆนะครับปลูกหนึ่งครั้ง ปลูกหนึ่งครั้งเก็บเกี่ยว ได้ตลอด นะครับแตกต่างจากข้าวโพดนะครับปลูก เทื่อหนึ่งเกี่ยวได้เทื่อหนึ่ง นะครับ อันนี้หญ้ากินนี่ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดไปนะครับภาพพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ทงไฮ่ทงหน้า ยามเช้าๆนะครับ ตรงนี้เกี่ยวเมื่อวานนะครับ อันนี้ ได้เวลาหนึ่งวันเขาก็จะแตกยอดขึ้นมานะครับห้าเซนถึงสิบเซนก็มี เกี่ยวเมื่อวาน ตากแดดร้อนๆนะครับเมื่อวานมาเกี่ยวกัน วันนี้อากาศดีเด็กก็เลยไม่ตื่น อากาศดีเขาก็นอน หลังจากที่นอนห่อนมาหลายมื้อนะครับ เป็นรายได้เสริมจากการทำนานะครับหรือบางคนก็ปลูกหญ้าเป็นอาชีพ แปลงนี้หกไร่นะครับ ก็ขุดหนองน้ำ ไร่หนึ่ง นะครับอีกห้าไร่ก็ปลูกหญ้า บ่ได้เฮ็ดนานะครับ เราถมที่ขึ้นมาไม่ทำนาแล้ว อันนี้ข้างแปลงหญ้าก็จะมีมะม่วง เอาไว้เก็บกินเวลาหิวนะครับ ลูกเยอะไปหน่อยก็เลยไม่โตนะครับลูกเยอะไม่โต มีตะไคร้หอมมี ต้นกระประพฤกษ์นะครับ มีต้นกล้วย มีชะอม มีแก้วมังกร วันนี้ตลาดนัดโคกระบือนะครับแต่ว่าโคกระบือ วันจันทร์เนี่ยจะน้อยนะครับ พ่อค้าบอกว่ามีตลาดนัดหลายที่ แต่ว่าวัน ศุกร์นี่จะเยอะนะครับวันศุกร์ค่อนข้างจะเยอะ นะครับดอกกะลาปะพฤกษ์ สำหรับคลิปนี้พอกันซ้ำนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ พอกันใหม่คลิปหน้า จบที่ ต้นมะม่วงต้นเล็กๆแล้วก็ชะอมนะครับ สวัสดีครับ